เปลี่ยนไปมากนักร้องหนุ่มชื่อดังล่าสุดเป็นสาวเต็มตัวเตรียมประกวดมิสทิฟฟานี่ สองพันยี่สิบสอง หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับฟลุ๊ควชิรวิชญ์หรือฟลุ๊ค เอ เอฟ สิบ ตอนนี้บอกเลยว่าเขานั้นได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก อย่างโพสต์ล่าสุดที่หนุ่มฟลุ๊คก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมสวมใส่ชุดเดรสสีแดง พร้อมทั้งแต่งหน้าทำผมชนิดที่ว่าจัดเต็มสุดๆ และแน่นอนว่าเขากำลังจะลงประกวดมิสทิฟฟานี่ สองพันยี่สิบสอง เวทีประกวดเฟ้นหานางงามประเภทสองระดับประเทศ หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย